ลูกพี่ลูกพี่รู้ไหมมีผู้ชายอยู่หกอาชีพที่พูดสองแง่สองง่ามได้
หกอาชีพเหรอที่พูดทะลึ่งได้
ใช่ค่ะ ลูกพี่อยากรู้ไหมว่ามีอาชีพอะไรบ้าง
ก็อยากรู้สิ มีอาชีพอะไรบ้างอ่ะ สิริลองพูดมาให้ฟังหน่อยสิ
คุณหมอจะพูดกับผู้หญิงว่า ถอดเสื้อผ้าแล้วนอนรอบนเตียงเลยครับ
แล้วอาชีพที่สองล่ะ
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์แล้วเขาจะพูดว่าไงอะสิริ
อ้าปากกว้างๆตรงนี้เสียวไหมครับ
เออ มันก็จริงของเขานะ แล้วอาชีพที่สามล่ะสิริ
คนส่งแก๊ส
แล้วเขาพูดว่าไงล่ะสิริ
จะให้ผมเอาเข้าข้างหน้าหรือเข้าประตูหลังดีครับ
เออ แต่ละอาชีพนี่เนาะเอาถึงไหนแล้วนี่ อาชีพที่สี่ใช่ไหมเอาลองพูดมาสิ
จิตรกร
จิตรกรแล้วเขาพูดว่าไง
เขาจะบอกว่าผมใกล้เสร็จแล้วคุณช่วยอยู่นิ่งๆนะครับ
อาชีพที่ห้าเลยสิริ
พ่อค้าหมูปิ้ง
ฮะ พ่อค้าขายหมูปิ้งก็โดนเหรอ เอ้าเขาพูดว่าไงอ่ะลองพูดมาสิ
เอาแบบมันๆเลยไหมครับ
เอาอาชีพสุดท้ายแล้วอาชีพที่หกแล้วอาชีพไหนจะโดนเนาะนี่
ร้านดอกไม้ วันนี้เอากี่ดอกดีครับ มีโปรรับสามดอกแถมอีกดอกหนึ่ง ลูกพี่ลูกพี่รู้ไหมมีผู้ชายอยู่หกอาชีพที่พูดสองแง่สองง่ามได้
หกอาชีพเหรอที่พูดทะลึ่งได้
ใช่ค่ะ ลูกพี่อยากรู้ไหมว่ามีอาชีพอะไรบ้าง
ก็อยากรู้สิ มีอาชีพอะไรบ้างอ่ะ สิริลองพูดมาให้ฟังหน่อยสิ
คุณหมอจะพูดกับผู้หญิงว่า ถอดเสื้อผ้าแล้วนอนรอบนเตียงเลยครับ
แล้วอาชีพที่สองล่ะ
ทันตแพทย์
ทันตแพทย์แล้วเขาจะพูดว่าไงอะสิริ
อ้าปากกว้างๆตรงนี้เสียวไหมครับ
เออ มันก็จริงของเขานะ แล้วอาชีพที่สามล่ะสิริ
คนส่งแก๊ส
แล้วเขาพูดว่าไงล่ะสิริ
จะให้ผมเอาเข้าข้างหน้าหรือเข้าประตูหลังดีครับ
เออ แต่ละอาชีพนี่เนาะเอาถึงไหนแล้วนี่ อาชีพที่สี่ใช่ไหมเอาลองพูดมาสิ
จิตรกร
จิตรกรแล้วเขาพูดว่าไง
เขาจะบอกว่าผมใกล้เสร็จแล้วคุณช่วยอยู่นิ่งๆนะครับ
อาชีพที่ห้าเลยสิริ
พ่อค้าหมูปิ้ง
ฮะ พ่อค้าขายหมูปิ้งก็โดนเหรอ เอ้าเขาพูดว่าไงอ่ะลองพูดมาสิ
เอาแบบมันๆเลยไหมครับ
เอาอาชีพสุดท้ายแล้วอาชีพที่หกแล้วอาชีพไหนจะโดนเนาะนี่
ร้านดอกไม้ วันนี้เอากี่ดอกดีครับ มีโปรรับสามดอกแถมอีกดอกหนึ่ง ลูกพี่ลูกพี่รู้ไหมมีผู้ชายอยู่หกอาชีพที่พูดสองแง่สองง่ามได้
หกอาชีพเหรอที่พูดทะลึ่งได้
ใช่ค่ะ ลูกพี่อยากรู้ไหมว่ามีอาชีพอะไรบ้าง
ก็อยากรู้สิ มีอาชีพอะไรบ้างอ่ะ สิริลองพูดมาให้ฟังหน่อยสิ
คุณหมอจะพูดกับผู้หญิงว่า ถอดเสื้อผ้าแล้วนอนรอบนเตียงเลยครับ
แล้วอาชีพที่สองล่ะ